กรน่าสงสัยอะเราอะที่แรกนึกว่ากรนั้นอะ
เอาแล้วถ้าเล่นเจอกันนะกูว่ากูคงเล่นมือถือไม่ได้แล้วล่ะกูต้อง
โอ้โห
ไอ้นี่ละ
<laughs>
รีรีโมทเขามาเล่นบนคอมแล้วโชว์ของ
หวานชัวร์หวานชัวร์ หวานชัวร์ครับ
โอ้โหก่อน
ยังไม่ทันจะเริ่มเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลยก่อนใจเย็น Impostor ยังไม่ได้ โชว์ skill เลย
นี่จะเล่นไง ไอกรไปไก่หวานเชื่อใจกัน เมื่อกี้ไอกรกลัวเว้ย คิดว่ากูเป็นฆาตกรเพราะว่ากูยืนค้ำอยู่ตรงนั้นมันเปิดดูจากห้องแอดมินได้ ไอ้เชี่ยมันเป็นมุมหลอกได้เลยไอ้เย็ดแม่งใครขังกูไว้สัตว์โอ้โห ผมขอประกาศศักดา
อืม
ว่าผมความทำ
พี่วงไม่ได้
quest เสร็จหมด
ว่า
เป็น
แล้ว
พี่วงไม่ได้เป็นเพราะว่าหนู
อ้าวจันเนตายเค
เพราะว่าหนูทำ quest หมดแล้วพี่วงไม่ได้เป็น
เคจันเนตายว่ะ
ป๊อปปะเนี่ย
อันนี้ พี่วงไม่ได้เป็น เพราะว่าหนูทำ quest เสร็จแล้วแล้วหนูก็เห็นว่าพี่วงทำอยู่
ล่าสุดเราก็เจอกับหวานห้องไฟไง
กรโหวตใครอ่ะ
ไอ้แค่แต่แม่งไข่อ่ะแม่งมาปิดปิดห้องไฟเว้ยพี่กำลังทำ
เออ หรือว่ากรวะ
quest อยู่ข้างในกำลังเดินออกแล้วแม่ง
ใคร
อืม
ขังกู ร้ายกาจมาก
ป๊อปเหรอ
ตัว
แม่งดูดวิชา
แต่
ป๊อป
กูไป
ไม่ใช่พี่วงอันนี้ไม่ใช่พี่วงแน่นอน confirm
กูมากดประกาศสักดาว่ากูทำ quest เสร็จหมดแล้ว
ไม่ใช่พี่วงแน่นอน
quest สุดท้ายกูคือสแกนตัวเอง
แม้แม้ว่า แม้ว่าทีแรก เราจะเกลียดกันในด่านที่แล้วแต่ด่านนี้เรารักกันแน่นอนไม่ใช่แน่นอน
แล้วพี่วงพี่วง confirm พี่หยกปะ
เอาแล้วกรหมดใคร
กูไม่ confirm กูไม่ confirm
ไม่แต่พี่อ่ะแต่พี่ทำ quest หมดแล้วพี่ก็เลยตามหาว่าใครคือ
นี่
impostor อันนี้พูด
อ๋อ
กู
ตรงๆ
กูเพิ่ง
อ้าวแต่
พี่พี่วง confirm
มาเจอมันตรงห้อง
impostor เขาก็
หน่อย
MedBay เนี่ยแหละ
เดินวิ่งกวนได้นะพี่
กรหมดใครอ่ะ ไปฮิปเหรอ
หมดก้อนหมดใจอ่ะ
ป๊อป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 
ป๊อป
ไม่หมดเราอ่ะ
อะกอนแหละ
กรหรือเปล่า
กอนหรือป๊อปวะ
ผมคือผู้ต้องสงสัยป๊อป
ไม่รู้
ใคร
เอา
ป๊อปจะ
เจอพี่
ก็เจอ
เนียนอีกแล้ว
เนทอะ
ประวัติห้องไฟ
ใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าคุณเงียบ
ล่าสุดนะ
คุณเงียบ
อืม
เงียบแสดงว่าไม่มีข้อแก้ตัว
เจอเจอเจอป๊อปเจอป๊อปห้อง
ฮะ
ถ้า
ไฟจริงๆแต่ไม่รู้ว่าพี่เนตตายที่ไหน
ถ้าเกิดโหวตอันนี้แล้วป๊อปไม่ปิวนะโหวตก่อนเลย
ผมไม่ได้เป็นพี่
อ่ะ
โบยไปเรื่อย
เพราะว่าพี่ทำ
ผมเป็นคนดี
quest ครบแล้วเดี๋ยวพี่จะกดเลย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าพี่เนตายที่ไหนไง
พี่ยอมกด
อืม
กด
เพราะว่าพี่พี่
ไม่รู้อ่ะ
emergency เลยเพราะว่าพี่ทำครบแล้ว
วงเป็นคนกด report
ทำไมอ่ะ พี่หยกมั่นใจใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่วงตัดออกไป
หรือว่าพี่หยกเนี่ยอ่ะอีกแล้ว
ไม่ใช่พี่เพราะว่าพี่ทำ
อืม
ทำตัวน่าสงสัย
quest ครบแล้ว
พี่วง
พูดเยอะเพื่อให้เปลี่ยนเรื่องราวกันเนี่ย
เฮ้ยแต่พี่ว่าพี่พี่ว่าพี่พี่พี่เชื่อก่อนพี่พี่ว่าพี่เชื่อก่อน
ไม่ใช่หนู หนูมาดูเห็นพี่วงเป็นสีเขียวเลยทำทำ
ไม่
quest ไปขึ้นเป็นสีเขียวเลยอ่ะไม่เชื่ออีก
ไม่ที่พี่วงบอกว่าเชื่อพี่วงหมายถึงว่าเชื่อกรหมายถึงว่าเป็นฉันไม่ใช่เธอ
เออว่ามันเออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ ป๊อป
โวยวาย
ได้
จริงๆ
อะไรล่ะ
ป๊อปแทงพี่ที่ห้อง reactor
เดี๋ยว ไม่
นั่นคนร้ายมักเงียบ
จะบอกว่าพี่วงอ่ะวิ่งผ่านด้วยนะแต่พี่วงไม่เห็น
เออ อีวงมึงอ่ะไม่แวะเข้ามาดูศพกูที่ห้อง reactor เลย
เอ้าเหรอ เหรอ
ใช่พี่คือตอนที่พี่วงวิ่งผ่านอ่ะพี่เนตตายแล้วแต่พี่วงไม่เห็น
ไปอย่างเงียบ
กูตายแล้วกูตายอยู่หน้าอีคีย์บอร์ดที่จิ้มจิ้มอ่ะ
เออ
อันสุดท้ายกูโดนแทง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็ค replay
ป๊อปเอาคืนพี่ใช่ไหมที่พี่เคยแทงป๊อปตรงจุดนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปเช็ค replay เดี๋ยวไปเช็ค replay
ๆโหนี่มันการล้างแค้นล้างแค้นเหรอ จุดล้างแค้นนี่หว่า
ฉันเห็นพี่วงทำ quest ขึ้นเป็นเขียวแล้วไงฉันก็แบบเอ้ยไม่ใช่แน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดคนไม่เป็นมันจะไม่ขึ้นถูกปะ
เออ
ใช่
พี่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
เออ
ไม่แต่บาง quest มันก็มีสองอันไงบ๊าย
บ๊ายบาย
อืมอืมบายบาย
บายหวาน
บายต้องพี่หวาน
บาย
โอเค
บาง quest มันก็มีสองอัน
ผมขอโทษนะพี่โยก
เออก่อนเกือบไขว้เขวแล้วทุกคนเกือบไขว้เขว
อีกตาหนึ่งจะตามหวานไป
ได้จ้า
ไป ได้
ตามนั้นเลย